วิธีเสริมดวงคนเกิดวันจันทร์ทำอย่างไรให้เป็นสิริมงคล วันนี้ผมจะพาสายมูทุกท่านที่มีความชื่นชอบเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล จะมีอะไรบ้าง ไปรับชมได้เลยครับ หากคุณกำลังกังวลในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ต่างๆ มากมาย วันนี้ผมมีวิธีเสริมดวงประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันจันทร์ มาฝากกันเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่เรา และทำให้สบายใจมั่นใจตลอดเวลา โดยเริ่มเสริมดวงด้วยการเคารพบูชาสำหรับดวงของเกิดวันจันทร์ ควรเสริมดวงด้วยการบูชาไหว้สักการะพระพุทธรูปปางห้ามญาติ หรือพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเพื่อเพิ่มสิริมงคลประจำวันเกิด เสริมดวงด้วยการทำบุญสำหรับดวงคนเกิดวันจันทร์ ควรทำบุญด้วยการร่วมไถ่ชีวิตสัตว์ หรือการเข้าวัดปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเพิ่มสิริมงคล เสริมดวงด้วยการปลูกต้นไม้หรือดอกไม้สำหรับดวงคนเกิดวันจันทร์นั้น ควรปลูกต้นไม้ที่มีสีขาวหรือสีเหลือง จะช่วยให้เรื่องความรัก สุขภาพ และการงานให้ดีขึ้น ต้นไม้ที่ควรปลูกเช่น ต้นวาสนา ต้นมะลิ ต้นแก้ว พลูด่างเป็นต้น เสริมดวงด้วยอัญมณีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นั้น ควรเสริมดวงด้วยอัญมณีสีชมพู จะช่วยเสริมดวงเรื่องสุขภาพ สีเขียว เสริมดวงเรื่องอำนาจบารมี สีเทา ช่วยเสริมสร้างในเรื่องหน้าที่การงาน เสริมดวงด้วยสีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นั้น สีเสริมดวงคือสีเทา สีทอง สีขาว สีน้ำตาล สีเหล่านี้จะช่วยเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ไม่ว่าจะเป็นสีในรูปแบบของเครื่องแต่งกาย หรือเครื่องประดับ ก็เสริมดวงได้เหมือนกันครับ